ชีวิตล่าสุดป้าแมวดาวพระศุกร์ซึ้ง อั้ม บุ๋ม กบ ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายตลอด ใจสู้พร้อมกลับมารับงาน ชีวิตล่าสุดของป้าแมวดาวพระศุกร์ซึ้ง อั้ม บุ๋ม กบ ช่วยเหลือค่าใช้จ่าย ป่วยแค่กายแต่ใจยังสู้เสมอ สำหรับป้าแมวดาวพระศุกร์หรือป้าแมว รุ่งกานดา วัย แปดสิบ ปีที่เผยว่าตั้งใจรับละครอยู่เรื่อยๆ ถึงแม้จะมีปัญหาสุขภาพตรงบริเวณขา ที่ผ่านมามีผู้จัดละครคิดว่าตนไม่รับงานแล้วแต่ยืนยันยังพร้อมทำการแสดงด้วยใจรัก เพียงแต่กังวลว่าจะเป็นอุปสรรคในการถ่ายทำบ้าง ซึ่งผู้จัดละครบางคนก็เข้าใจได้ดี จะมีการเลี่ยงถ่ายโดยไม่ต้องเห็นขา มีความสุขที่ได้แสดงละครที่หายไม่สบายต่างๆ ก็เพราะว่าได้ทำงานที่รัก อยากฝากถึงผู้จัดละครว่าสามารถเรียกตนมาทำงานได้เสมอ ป้าแมวเผยเพิ่มเติมอีกว่าหัวใจพองโตทุกครั้งที่ได้ทำงาน โดยต้องสู้และอยู่ในวงการบันเทิงให้ได้ กฎในการทำงานของตนต้องมีวินัยตรงต่อเวลาและไม่จำเป็นต้องมาดูแลตนให้ดีในกองถ่าย ตนเป็นคนสบายๆ ส่วนเรื่องค่าตัวนั้นไม่ได้เรียกร้องมูลค่าเยอะ สามารถพูดคุยกันได้ ไม่มีให้ก็ไป ส่วนใครหลายคนสงสัยว่าตนทำงานตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบัน แต่ทำไมถึงไม่มีเงินเก็บ ขอชี้แจงว่าเพราะที่ผ่านมาต้องใช้เงินรักษาตัวเอง ภายในหนึ่งปีเฉลี่ยต้องเข้าโรงพยาบาลมากถึง สามสิบ ครั้ง ตอนนี้ยังคงต้องเข้ารับการรักษาตลอดเวลา แต่โดยรวมสุขภาพไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ที่ต้องดูแลพิเศษเป็นเรื่องหัวเข่าเป็นเงินมูลค่ากว่าแสนบาทเพื่อรักษาตัวเองตามกระบวนการรักษาในทุกๆเดือน โดยค่าใช้จ่ายในส่วนนี้มีคนดูแลให้ โดยที่ตนไม่ต้องกังวล เนื่องจากอยากให้ตนแข็งแรงขึ้น ไม่ต้องใช้ไม้เท้า ยืนยันไม่มีผลกระทบกับการทำงาน ซึ้งใจนักแสดงที่เคยร่วมงานอย่างนางเอกซุปตา อั้มพัชราภา รวมถึงบุ๋มปนัดดา และกบประภัสรา ที่ยังช่วยเรื่องค่าใช้จ่ายตลอด ยอมรับว่าเกรงใจทุกครั้งที่ลูกหลานดาราหยิบยื่นเงินช่วยเหลือ มีบางครั้งที่จำเป็นต้องโทรไปขอความช่วยเหลือ โดยเฉพาะอั้มที่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเพิ่งติดต่อขอรับเงินช่วยเหลือ ซึ่งอั้มก็ยินดีช่วยทุกครั้ง โดยกำชับไม่ให้ป้าแมวบอกใคร อั้มไม่เคยทิ้งป้าแมว แม้บางครั้งป้าแมวจะไม่ได้โทรหา อั้มก็จะเป็นฝ่ายโทรหาป้าแมวเอง แม้จะมีคนสงสารตน แต่ยืนยันชีวิตตนไม่ได้ลำบากมาก มีบ้างบางเดือนที่ขัดสน ด้วยความที่มีค่าใช้จ่าย ทั้งการใช้ชีวิต การรักษาตัวเอง และค่าเช่าบ้าน ที่เป็นตัวเลขรวมๆ ตกเดือนละ สองหมื่น บาท ก็ต้องสู้ชีวิตต่อไป ตราบใดที่ยังมีแรงก็จะทำงานต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจาก โซเชียลนิวอัปเดต ดอท คอม ขอบคุณค่ะ